นี่นะคะทุกคนนี่นะคะ นั่นคือปลาค่ะ ปลาตัวเล็กๆนิดเดียวที่น่ารักที่สุดเลยนะคะ มันเป็นปลาที่ มันกว่าจะกินก็ตอนเย็นเลยนะคะเนี่ย นั่นนะคะพระอาทิตย์กำลังจะตกเดียวแล้วค่ะ นั่นนะคะ คือปลานะคะนั่นปลานะคะ นั่นเขากำลังจะตักปลาค่ะ นั่นนะคะปลาขึ้นมาค่ะนะคะโอเคค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ